สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จะมาแกะกล่องอีกแล้วค่ะ เป็นเครื่องอบฆ่าเชื้อนะคะ อบแห้งลดกลิ่นอับไซส์ เอ็กซ์ แอล ของ Saker ค่ะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีใบรับประกันแบบนี้นะคะ เราก็สามารถสแกนไปได้เลยนะคะ เป็นการรับประกันสินค้าเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะ ขนาดของเจ้าเครื่องนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบแปด คูณ ยี่สิบเก้า เป็นเซนติเมตรค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง UV-C แบบ ทรี in วัน ฆ่าเชื้ออบแห้งแล้วก็ลดกลิ่นอับได้ด้วยค่ะ พอแกะกล่องออกมาปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ตัวเครื่องมีขนาดใหญ่แล้วก็สวยมาก ภายในเป็นรูปทรงไดมอนด์กระจายแสงได้มากกว่าแบบปกติถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจในแสง UV-C กระจายได้ทั่วถึงทั้งตู้ แล้วก็จะมีตะแกรงแบบนี้มาให้อยู่ สอง ตะแกรงด้วยกัน ตะแกรงอันแรกก็จะเป็นแบบว่าใช้แบบว่าถ้าเราปรับระดับความสูงวางของแบบที่มันสูงหน่อยหรือเตี้ยหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ปรับตะแกรงตรงนี้ได้เนาะ ภายในตัวเครื่องเนี่ยนะคะ สามารถฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ฆ่าเชื้อโรค ขวดนม อุปกรณ์อาหาร อุปกรณ์เครื่องปั๊มนมของเล่น แปรงแต่งหน้าของคุณแม่เอง อื่นๆ ของใช้ต่างๆ มากมายเยอะแยะไปหมดนะคะ เครื่องเดียวเนี่ยใช้ได้หลายอย่างเลยในการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับปุ่ม แอล ซี ดี แบบสัมผัสใช้งานง่ายมาก จะมีอยู่ สาม โหมดด้วยกันนะคะ โหมดแรกก็จะเป็น auto auto เนี่ยก็คือสามารถที่จะอบแห้งแล้วก็ ฆ่าเชื้อไปเลยนะคะ ปุ่มที่สองก็จะเป็น drying ก็คืออบแห้งอย่างเดียวนะคะ ปุ่มที่สามก็คือ sterilize ก็คือในการฆ่าเชื้อนะคะ อย่างเช่นของใช้ต่างๆที่เราเอาเข้าไป อาจจะเป็นผ้าอ้อมของลูก แปรงแต่งหน้าของเรา ฟองน้ำที่เราทาหน้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่เข้าไปได้นะคะ ที่อ่านมานะคะ เขาบอกว่าผ่านมาตรฐาน ซี อี มาตรฐานความปลอดภัยที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าสินค้าเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ในการเทสในการฆ่าเชื้อโรคที่ G Micro Testing ผลออกมาว่าฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็คือขวดนมที่ล้างนะคะ แล้วก็ จะเป็นเครื่องปั๊มนมในส่วนหนึ่งเนาะ พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาเปียกๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องแบบคว่ำขวดลงเนาะ ใช้วิธีในการหงายขวดขึ้นนะคะ ต่อจะให้มีน้ำมีอะไรอยู่นะคะ ก็คือหงายขวดขึ้นไม่คว่ำลงเนาะ น้ำมันจะไหลออกมา คือลองใช้ดูแล้วนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ขวดนมก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ ขวดเลยนะ แต่ถ้าเรามีของใช้อื่นๆ ก็เอาเข้ามาใส่ได้ อย่างเช่นแบบแมสผ้า หรือว่าจะเป็น อย่างที่เล่าไปแล้ว แปรงแต่งหน้าผ้าอ้อมลูกหรือว่าของเล่นลูกที่เราแบบต้องการฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะคะ นี่ก็ใส่เข้าไปเลยทั้งหมดที่เราล้างมาเมื่อสักครู่นี้ตามที่รูปที่เห็นเลย ที่อ่านมาเนาะเขาบอกว่าเครื่องเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยแสง UV-C มีอยู่ สาม ระบบด้วยกัน อย่างที่หนึ่งเลยคือฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV-C อย่างที่สอง อบแห้งด้วยระบบหมุนเวียนอากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้ของที่เราเอาเข้าไปเนี่ยที่มันเปียกๆอยู่แห้งแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลย อย่างที่สามก็คือระบายกลิ่นอับไม่พึงประสงค์หลังจากการอบแห้งโดยอัตโนมัติเลยจ้ะ เจ้า Saker ตัวนี้นะคะกำลังไฟฟ้าอบแห้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ วัสดุ พี พี และ สามศูนย์สี่ Stainless Steel บี พี เอ Free ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือใส่เข้าไปเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขวดนมอะไรทุกอย่างที่เห็นนะคะ ตามนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ แคทก็จะใช้โปรแกรมในการที่ อบแห้ง เพราะว่ามันเปียกเนาะ อบแห้งแล้วก็ ฆ่าเชื้อไปด้วยนะคะ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ อ่ะ เรามาดูระยะเวลาในการ อบก่อน อันนี้คือเวลามันจะขึ้นศูนย์ศูนย์เนาะ ถ้าเราเสียบปลั๊กขึ้นมานะคะ ถ้าเรากดปุ่มแรกนะคะ ที่เป็นปุ่ม Sterilize นะคะ จะใช้เวลาอยู่ สามสิบห้า นาที ก็คือในการฆ่าเชื้ออย่างเดียว ไม่มีการอบแห้งอะไรนะคะ แล้วก็ตัวที่สองก็คืออบแห้งอย่างเดียวจะใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้ากดปุ่ม auto เลยนะคะ ตัวที่สามเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ที่ หกสิบ นาที อันนี้จะทั้งอบแห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในครั้งเดียวนะคะ เมื่อเราอบแห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงเตือนนะคะ ตีดตีดแบบว่าเครื่องเสร็จแล้วนะนะคะ แต่ถ้าเป็นการ sterilize นะคะ คือการฆ่าเชื้อเนี่ย มันจะมีแสงแบบนี้นะคะ แบบนี้ขึ้นนะคะ อยู่ข้างในทำให้เห็นว่า เออ ฆ่าเชื้ออยู่นะ แต่ถ้าเรากด auto นะคะ มันก็จะมืดหมดเลย เพราะว่าเขาจะต้องแบบเป่าให้แห้งก่อนเนาะ เอาละค่ะ หลังจากกดปุ่ม auto นะคะ อบแห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองจับดูนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะ ฝาขวดนมนะคะ ก็คือขอเปิดตู้ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันสักนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่าใช้ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะคะ เหมาะกับคุณแม่ยุคใหม่นะคะ ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องแบบไปต้มไปอบไปตากแห้งอะไรให้เสียเวลา เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ Subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย